คุณผู้ชมเราต่อเนื่องกันที่ความคืบหน้าคดีฆาตกรรม แล้วก็นำศพสี่ศพไปไว้ท้ายรถที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ตอนนี้มีความคืบหน้าค่ะ ตำรวจยังคงหาวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเนี่ยควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สี่คนนะคะ และนำตัวไปสอบสวนขยายผลที่กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ค่ะ นักประดาน้ำจากมูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกฉลากแดนใต้ลงงมหาวัตถุพยานในบึงจือแรตำบลแม่ดงอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งจุดนี้คาดว่าผู้ก่อเหตุฆาตกรรมสามศพจะทิ้งพยานหลักฐานไว้ในบึงแห่งนี้ หลังจากค้นหาไปนานสามชั่วโมงค่ะ พบกระจกส่องหลังของรถยนต์ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุแกะออกจากห้องโดยสารและทิ้งลงในบึง เจ้าหน้าที่ได้แกะซิมการ์ดที่ติดอยู่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ต่อมาค่ะพันตำรวจโทสุพจน์เรืองรุ่งโรจน์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.สภ.บูเกะตานะคะนำกำลังตำรวจในพื้นที่และตำรวจสภ.แว้งไปยังบ้านไม่มีเลขที่หลังหนึ่งอยู่ในบ้านกรือซอหมู่สี่ค่ะก็คาดว่าเป็นจุดที่กลุ่มผู้ก่อเหตุใช้เป็นสถานที่ฆาตกรรมผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนก่อนที่จะแยกย้ายอำพรางไปทิ้งไว้สองจุด และสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สี่คนนะคะก่อนจะนำตัวไปสอบสวนขยายผลที่กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ที่อำเภอเมืองนราธิวาส หนึ่งในสี่เนี่ยทราบว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นมือปืนรับจ้างที่มีประวัติเข้าออกเรือนจำหลายต่อหลายครั้งค่ะ
เรามีตัวละครต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งก็เอามาในศูนย์ศูนย์ซักถามแล้วอะไรแล้วส่วนหนึ่งนะเราใช้กฎอัยการศึกนะครับ ส่วนหนึ่งละนะครับ แล้วก็กำลังเค้นหาอีกคนบางคนนะครับ ซึ่งขออนุญาตสงวนนะครับ ก็ พยายามเกาะกันอยู่นะฮะแต่ว่าโอเคคนก็เคลื่อนที่แหละเราก็ต้องใช้ความพยายาม
ทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีนี้บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐานที่มีความเชื่อมโยงกันค่ะ อย่างเช่นหัวกระสุนปืนที่ผ่าออกมาจากผู้เสียชีวิตทั้งสี่คน ดูซิว่ามันตรงกันกับอาวุธปืนที่ยึดมาได้ก่อนหน้านี้หรือไม่ รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตทั้งสี่คน ไปตรวจสอบว่าก่อนเสียชีวิตหนึ่งวันเนี่ยโทรติดต่อกับใครบ้าง แล้วซิมการ์ดที่ติดในกระจกส่องหลังรถยนต์เนี่ยสามารถบันทึกพฤติกรรมของใครได้บ้างนะคะ ตอนนี้รอเพียงนำผลพิสูจน์วัตถุพยานที่เก็บรวบรวมได้ในจุดเกิดเหตุ เอามาต่อจิ๊กซอว์กัน ก็เชื่อว่าใช้เวลาอีกไม่นาน ก็จะสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ และเบื้องต้นร้อยละแปดสิบของคดีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ